สวัสดีครับ ชาวบ้านฮือฮาเลยครับ ฮวกเผือกให้โชค เลี้ยงมาเป็นปีไม่กลายเป็นกบ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดร มีชาวบ้านเลี้ยงฮวกหรือลูกอ๊อดกบประหลาดที่เจ้าของจับมาจะถึงได้ถึงปีแล้ว แต่ไม่ยอมโตเป็นกบเสียที แถมยังเป็นฮวกสีเผือก โดยฮวกตัวนี้ถูกเลี้ยงอยู่ในกล่องพลาสติกสีขาว ซึ่งพอมาวัดตัวความยาวประมาณ 8.5 เซน โดยฮวกกบตัวนี้อยู่ในน้ำสงบนิ่ง ไม่มีท่าทางตกใจ เจ้าของได้นำไส้เดือนเล็กๆ และแหนแดงมาให้เป็นอาหาร เจ้าของบ้านและคนที่ไปเจอฮวกเผือกประหลาดบอกว่า เมื่อเดือน 6 ของปีที่แล้วจำไม่ได้ว่าเดือนพฤษภาหรือมิถุนาตนเองไปหาฮวกหรือลูกอ๊อดกบ เพื่อเอามาเป็นเหยื่อใส่ปลา ใช้สวิง ได้ไปช้อนได้เป็นร้อยๆตัว แต่พอมาไว้ที่บ้านแล้วสังเกตเห็นฮวกกบตัวนี้ไม่เหมือนใคร คือสีขาวหรือสีเผือก จึงได้เก็บเอาไว้และนำมาใส่ไว้ในกล่องพลาสติก รวมกับตัวอื่น แต่ปรากฏว่าฮวกตัวอื่นเขาออกมาเป็นขาสี่ขากระโดดหนีไปหมดแล้ว แต่ตัวนี้ไม่ออกเป็นขาทั้งสี่ขา ยังเป็นแบบนี้ แต่รู้สึกว่าตัวจะโตขึ้นกว่าเดิม และสีเผือกเห็นได้ชัดเจน เจ้าของบ้านได้บอกด้วยว่าตั้งแต่ได้ฮวกกบตัวนี้มาชีวิตในครอบครัวร่มเย็นขึ้น มีแต่เรื่องดีๆ ตนเคยถ่ายรูปโดยใช้ไฟส่องปรากฏว่าฮวกกบเป็นสีทอง วันต่อมาใช้ไฟส่องเหมือนกัน แต่ไม่เป็นสีทองก็งงเหมือนกัน ชาวบ้านก็พากันดูตีกันเป็นเลขเด็ด พากันถูกหวยหลายคน ส่วนตัวก็ซื้อบ้างถูกไม่เยอะ แต่ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะถูกมากกว่า ตนเองก็จะเก็บไว้อย่างนี้ แต่หากมีคนให้ราคาดีก็จะขายเหมือนกัน ขณะที่หญิงอายุ 52 ปีเล่าว่า ตั้งแต่ฮวกกบตัวนี้ ตนถูกหวยมาเกือบทั้งปีครั้งละ 20,000 ถึง 40,000 แต่ไม่ได้ซื้อทุกงวด ซื้องวดเว้นงวด แต่ยืนยันถูกหวยมาทั้งปีเลย โดยจะมาสังเกตที่ตัวของฮวกก็จะเห็นเลขได้ชัดเจน หรือบางทีจะสังเกตไส้เดือนที่อยู่ใกล้ๆกับฮวกตัวนี้ด้วย ขอบคุณข่าวจากสยามท็อปปิกครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ